อ่า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวต่อตัวต่างๆ นี่จะเป็นสว่านเจาะน้ำแข็งกับตัวระเข้ไฟฟ้า และนี่ก็และนี่นี่ตัวระเข้ไฟฟ้าที่เป็นรูปตัวต่อและนี่ก็จะเป็น อันนี้สว่านและนี่ก็ปืนเการ้อน
โอ้เยอะจัง
ไอ้
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไอ้เกี่ยวสิ
อันนี้ไม่เกี่ยวเนี่ย
จริงด้วยเว้ยนี่ตัวต่อ แหมมันล้มมันล้มอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะมันล้มมันล้ม
เล่นยังไงล่ะคะเนี่ย
มันเล่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู นี่ก็ด้วย
<laughs> มีเสียงด้วย
แล้วนี่ก็ด้วย
เราจอดเรียบร้อย เดี๋ยวจระเข้เบ็ดหมด จระเข้เบ็ดหมดเอาผ้ามาคลุม
แบต แบตหมดไม่ได้ไม่ได้เราต้องแชร์ตัวต่างให้เพื่อนๆดู แชร์
เอาผ้ามาคลุม
แชร์
เอาผ้ามาคลุม
ไอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะแผ่นนั้นน่ะคืออะไรคะ
คู่มือประกอบ
ไหนไหนมีตัวอะไรบ้างหนูต่อตัวอะไรไปแล้วบ้าง
เราเรามีเรามีตะวันเจาะน้ำแข็งแบบมือจับที่เป็นเหมือนตัวต่อและนี่ก็จะเป็นปืนกาวร้อนที่เหมือนตัวต่อ
ต้องต่อ
อ๋อ
และนี่ก็
คุณคุณบ้าไปแล้วคุณต่อจระเข้
และนี่ก็จะเป็นอันนี้ตัวตัว ตัวละ
จระเข้
ตัวละเข้ ที่ที่เป็นแบบเหมือนที่เป็นหุ่นยนต์ของเล่น
โอ้อามาต่อกันดีกว่า
สวัสดีครับผมช่องน้องเล่นกับพี่กันวันนี้เราจะ
เอ้ยเรา
วันนี้เราจะมารีวิว
หนึ่งสองสาม อ่ะ
วันนี้วันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปมาใหม่
<laughs> โอเค